อุ้ยมันโจมตีด้วย
ลูกสมุน
ตัวนี้มึงไม่ลงเลย
<laughs> อยู่ต่อ อยู่ต่อเลยได้ไหม
อยู่ต่อเลยได้ไหม
เอ็งกัดมือฉันทำไม
มาขึ้นมาขานี้ตัวหนึ่งขานี้ขานี้ขานี้
แล้วอุ้ย
ขึ้นมาขึ้นมา
ฉันโดนล้อม
ขึ้นมา
ฉันโดนล้อม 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 ฉันโดนล้อม
ใจเย็นๆเดี๋ยว ให้ตัวนี้
ทำไมตัวนี้มันไม่
ฉันโดนล้อม
ก่อนนี่ตัวนี้มันเท่
ลงวะ
กัดเหรอ ต้องระวังต้องระวังลูกเราไม่รู้พันธุ์ไหนเป็นพันธุ์ไหน
ไม่นะไอ้บุ๊ก
โอ้
อุ้ยมาตัว อุ้ย ตัวใหม่ อ้าวเหมือนเดิม <laughs> ทำไมสีมันใกล้เคียง
ไอ้ตัวนี้ มันหมาเลย
ตัวขาวคืออะไร
อ่ะ
เริ่ม
วาย
ตัวขาวนี่คืออะไรนี่เกิน
ไอ้กินนี่
เฮ้ยสองตัวแล้วมันมาสองตัวแล้ว
อะไร
อุ้ยมาหมดดงเลยเอ้ยไอ้ตัวนั้นนั่งงงอยู่อะไรวะ
มาเป็น
บัวมาสองตัวแล้ว
โอ้
ลูกสมุน
ขึ้นบนหัวเลยไหม
ลูก
ขึ้นบนหัวเลยไหม
ปูไก่มาขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมา
แอทแทกอีกแล้ว
ลูกสมุน
ลูกสมุนของข้อ ลูกสมุนของข้อ
มันไม่ยอมขึ้น
ลูกสมุน
แมวน่าจะน่ารักกว่า
ลูกสมุนไม่ต้องกัดกัน
เราเป็นทาสแมวอยู่ดี
กัดกระเป๋าแบรนด์เนมไปเลยนอน
เขย่าหน่อยเขย่าหน่อยเขย่าหน่อย
อ้าวกลับแล้ว กลับแล้วอ้าว
บายบาย
กลับแล้ว
ชูมือหน่อย
พอดีร้อนเกิน
บายบายนอน
อ้าว กระต่ายจะเหยียบกันตาย
ถ้ามันจิกมาเราพร้อมจิกกลับแค่นั้นแหละ
<laughs> กระโดดทับเลย
เลี้ยน
อุ้ย
เอ้ยไอ้พันหน้าดำนี่มันเป็นอะไรวะ
ตัวเล็กอ่ะ ตัวเล็กไม่ยอมกิน แม่มัน
ปีนมา
ตัวเล็กไปไหนอะ
Attack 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 attack
ปีนขึ้นมา
attack attack on human Oh my god โอ้ตัวเล็กค่ะ
เฮ้ยตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กอยู่นี่
อุ้ย ตัวเล็ก อุ้ย
นุ่ย
เอาไก่ก็ขึ้นมาด้วย
ใจเย็นใจเย็นลูก
ปีนเริ่มปีน เอ้ยขำ
ไม่
เรียกมันหน่อยเรียกหน่อยเรียกใคร
เคาะหน่อยเคาะหน่อย
เรียกใคร
อู้
เรียกใคร
โอ้ยเจ็บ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 ควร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  ไม่
เรียกใคร
ได้ใส่กางเกงขายาว
ไปอยู่กับไอตัวนี้ดีกว่าไปละ
นะ
ไปอยู่กับ